ป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ หมดฟ้าหมดฝนแล้วป้าบัวก็ยกค่ะ ยกไปแล้วก็ยกมาค่ะเนี่ยค่ะ ไม้มงคลหน้าบ้าน สวยไหมคะ ใบสวยๆ ฟอร์มกอสวยๆ ป้าก็ยกมาไว้มุมเดียวกันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งธันวาค่ะ วันนี้เป็นวันดีค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ วันนี้ครึ้มค่ะ บรรยากาศครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน เหมือนจะตกค่ะ ลงมาโละเละโละเละนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ลงมาจริง นี่ค่ะ มุมพักผ่อนสายตาของป้าบัว ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่แวะเข้ามารับชมมาให้กำลังใจป้าตลอดนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยค่ะ สองนาทีค่ะ ป้าขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ